สวัสดีครับผมคำสาสืบวงศ์ครับ บ้านหนองหัวสร้างอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษครับ มื้อนี้ก็จะพาพี่น้อง มาชมสวนครับสวนกลางทุ่งครับสวนกลางทุ่งได้ยินเขาว่าปลูกทุเรียน ก็อยากปลูกน้ำเขาครับ เลยขุดสาผมเอาดินสาครับ ดินสา ขุดจากสาขึ้นมาถมนะครับดินกับว่าเป็นดินหินดินหยังครับเป็นดินทรายปนเหนียวนะครับ ผมมาปลูกแล้วก็บ่คิดว่ามันจะ ได้ดีเหรอครับผมปลูกเนื้อที่ผม3 ไร่ครับ3 ไร่ประมาณ100 ต้นครับประมาณ100 ต้นผมปลูกนี่ครับก็บ่คิดว่าทุเรียน มันจะออกมาสวยได้จังนี้ปานนี้ที่มันสวยได้ก็เพราะว่า ผมก็ใส่สินค้าของยูนิไลนะครับ ใส่ชุด ของ ยูนิครับเป็นชุดเรียกรากครับผมก็จะฉีดทุก15 มื้อ ฉีดเทื่อหนึ่งครับตัวนี้ ฉีดพ่นทั้งปล่อยน้ำหยดน้ำ ปล่อยน้ำมาน้ำแล้วก็ฉีดพ่นน้ำครับตัวนี้ ก็ทำให้ยอดเดินอยู่ตลอดครับ คือดินนี่โคตรเสี่ยงครับดินนี่โคตรเสี่ยงครับดินพูดถึงดินนี่ครับเบื้องดินครับ โอ้หักกล้วย ครับดินนี่โคตรเสี่ยงครับ บ่เป็นดินดีบ่เป็นดินแบบว่าภูเขาภูหยังครับนี่ดินกลางทุ่งนาครับนี่คืออยู่กลางทุ่งนาครับที่ปลูกนี่ ซึ่งผมปลูกเอง บำรุงเองเบิ่งเองมองว่าทุกขั้นตอนอยู่ที่ผมทั้งหมดครับ ก็ดูแลมาตลอดก็บ่คิดว่าทุเรียนกลางทุ่งดินแบบนี้มันจะขึ้นมาได้ดีจังซี่นะครับ ครับนี่ของผมเองครับก็ได้ปลูกมา ก็อายุก็11 เดือนครับทุเรียน11 เดือนครับนี่ก็คือบ่มีสะดุดครับ ก็จะต่อเนื่องคือต่อยอดจังซี่นะครับ ของทุเรียนครับ ก็จะมีหมอนทองครับซึ่งต้นนี้ก็จะเป็นต้นหมอนทอง ต้นถัดไปก็คือพวงมณีครับเป็นพวงมณีเป็นอย่างผมไม่ค่อยปลูกคู่ คือเนื่องจากว่าคือความเสี่ยงต้นหนึ่งตายกับต้นหนึ่งย่างนี่เหตุผลอีกเหตุผลที่สองก็คือ การล่มครับ ถ้าเกิดว่ามันใหญ่ขึ้นมันจะอาศัยกันครับเจ้าอาศัยข่อยอาศัยเจ้าแต่ว่าเพียงแต่ว่าผมใส่สองสายพันธุ์ครับมันก็จะแตกต่างละความอุดมสมบูรณ์ สำหรับ ยูนิคนี่ให้ความอุดมสมบูรณ์ได้ทั้งใบและทั้งยอดนะครับชุดเดียวนี่ครับฉีดพ่น ผสมน้ำราดในเงาครับตัวนี้ครับเป็นตัวดึงรากครับเรียกรากครับกระซากหอดใบครับมันธรรมดาครับยูโอนิกนะครับประสิทธิภาพสูงนะครับ ตัวนี้กับผมก็ใส่มาตลอดครับของยูนิไลครับของยูนิไลอย่างเดียวคือผมบ่ได้ใส่ผสมผสานบริษัทอื่นเอาของ ยูนิไลมาใส่อย่างเดียวกับสวนนี่ครับ หากว่าพี่น้องเฮา อยากสอบถาม เบอร์โทร ผมก็จะเป็นเบอร์โทร 087 961 0521 นะครับนี่คือเบอร์โทรอยากติดต่ออยากสอบถามครับก่อนเขาจะปลูกเขาต้อง เอารายละเอียดซะก่อนว่าวิธีการปลูกเขาจะปลูกจังได วิธีเตรียมดินเขาจะเตรียมจังไดหลังจากเตรียมไปแล้วเขาปลูกแล้วเขาจะบำรุงเขาจะดูแลนี่คือสำคัญครับ สำคัญสุดๆคือการดูแลเอาใจใส่ครับคือทุเรียน บ่แม่นปลูกแล้วเอาลงดินคือปลูกนั้นบ่แม่นครับบ่แม่นตัวนี้ก็คือบ่ยั่งพอคนครับปลูกได้แต่ว่าบ่เหลือพอต้นครับถ้าแบบลักษณะนั้นของผมจะดูแลตลอดต่อเนื่องแล้วก็บ่แม่นงานหนักแต่ว่าก็เฮ็ดให้ได้ต่อเนื่องนะครับนี่คือทุเรียนครับสอบถามได้ครับตามเบอร์โทรนี่แหละครับ สวัสดีครับ